ครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้อุพิงเราก็มาทำงานแล้วบอลสูง ดีใจนะครับ ดีใจหน่อยสูง จ้า thank you โอ้โห นะครับ รีบเลยนะครับ อ่ายัดให้เต็มๆนะลูก วันนี้ท้อง ไม่ค่อยป่องเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเราหยุดหยุดทำงานไปสองวัน จะดูแห้งๆหน่อย ท้องไม่เต็มนะฮะ วันนี้จะมาเพิ่มพุงหน่อยนะครับภูพิงเรานะฮะ เที่ยวเยอะเลยนะครับ ดูกินกล้วยก่อนนะฮะ โอเคนะให้ที่ปากเลยนะครับผม อ่า eat the mouth eat the mouth
Dans la bouche.
บนสูง อ่า บนสูงบนสูงบนลูกอ้าปากเลย โอเค eat the mouth eat the mouth โอ้โห ติดถังตะกร้าเลยอะลูก อือหือ <laughs> สนุกสนานกันนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ เช้านี้ yeah โอเค นี่ฮะบรรยากาศนะครับ โอ้โหน่าช้างก็เรียงกระดานกันนะครับผม กุศลก็อยู่ด้วย เด็กอ้วนเรา วันนี้เอาให้เต็มพุงนะครับผม บนสูง อ้าปากบนสูง โอ้โห ยัดเต็มเลย โหมีการแกะเปลือกนะครับวันนี้ โห หลังจากที่หยุดไปสองวัน อืมอันนี้ลูกชายเราจัดเต็มนะฮะ จัดเต็มเลยนะครับ นี่กินเยอะๆนะครับ อ๋อ dancing dancing โอ้โห ดูถือกล้วยถือกล้วยดูกินกิน โอ้โห วันนี้อิ่มแน่นอนเลยนะครับ ลูกชายเรานะครับ อิ่มแน่เลยนะครับผมนักเที่ยวเยอะ นี่ฮะนักเที่ยวก็มานะครับผม เย้ <laughs> You hug you hug you kissing kissing
Regarde, euh, regarde-le, regarde.
no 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 bisou bisou
Ah, <laughs> kissing, il t'embrasse.
อ๋อ อาจจะเอากล้วยเอากล้วยโอเค banana banana
Venez,
อ่ะเต้นสูง
lui, il aime que les bananes.
อ่ะสูง อ่ะบนสูงบนสูงเต้นหน่อย เอา dancing dancing one ลง <laughs> ถ่ายรูปก่อนนะครับ kissing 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 kissing
Kissing, il veut t'embrasser.
จบอ่า เต็มเลยนะครับ kissing kissing
Oh, oh là. Oh, il t'aime, qu'est-ce qu'il t'aime?
โอ้ เต้นสูงสูงอ้าวสูง เอา เอา dancing dancing
Photo.
ยกเอาเอา
Danse, il danse.
dancing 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 อ้าวเต้นหน่อยสูง สูง อ่า อาปากอาปากอาปาก <laughs> โอเค hug you kissing จุ๊บ kiss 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 จุ๊บเลยจุ๊บ จุ๊บอ่า bye bye สูง bye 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 ก่อน bye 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 สูง bye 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 bye
Bye bye.
bye bye บนบน bye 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 จ้าเสียงด้วยจ้า thank you thank you โอเคบน bye bye สูงบนสูง bye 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 bye.